สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret Channel หลังจากที่ตอนที่ 3 ท่านหมอหมอ คุณชายวูเหยียนได้ที่หนึ่งในการปีนเขา และได้เป็นศิษย์ฝ่ายในของสำนักสัตตทมิฬชีฉวน ฮานลีและเพื่อนสนิทคือจางเทีย ได้ผ่านการทดสอบ แต่ได้เป็นศิษย์ฝ่ายนอก ของสำนักสัตตทมิฬซีฉวน และได้ไปอยู่กับท่านหมอหมอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องคัมภีร์ วิถีเซียน ผู้แต่งคือคุณหวังหยู ผู้แปลคือคุณบาทเดียว ใครที่ต้องการสนับสนุนผู้แปลคือคุณบาทเดียว สามารถไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เพจ My Novel ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไป ก็ตกตอนละประมาณ 1-1.5 บาท โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใคร สามารถไปติดตามได้ที่เพจ My Novel หรือไม่ก็ไปติดตามได้ที่เพจคุณบัตรเดียวได้เลยค่ะ ตอนที่ 4 ฝึกแสนทรหด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น อากาศแจ่มใสจริงๆเนาะ ศิษย์สำนักอัตตมินสดชื่น ลุยต่อ ฮาลี วันนี้ท่านผู้อาวุโสหมอจะสอนวิชาให้พวกเราหรือเปล่านะ ข้ากลัวว่าจะไม่ได้แน่ๆ ไม่ต้องกังวล ยังมีข้าอยู่นะ ฮ่าฮ่า ฮึม ศิษย์คารวะผู้อาวุโสหมอ ดี วันนี้ข้าจะสอนพวกเจ้าเกี่ยวกับการเดินลมปราณให้ จำเอาไว้ด้วย วิธีเดินลมปราณเนี่ยเก็บไว้ให้เป็นความลับซะ จะมีแค่พวกเจ้าสองคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ อย่าได้เผยแพร่ให้คนอื่นโดยที่ข้าไม่ได้อนุญาตเด็ดขาด ถ้าหากรู้ก็เตรียมตัวเก็บของใส่หัวลงจากเขาไปได้เลย ขอรับ ว้าว วิชาเดินลมปราณแบบความลับงั้นหรือ นี่จะต้องเป็นวิชาที่สำคัญมากแน่ๆ อาจจะร้ายกาจก็ได้ และอาจจะซับซ้อนมากพอควร ฮาลีจะต้องจำไว้ให้ขึ้นใจให้ได้ ยาก วิธีลับนั่นก็คือ ฮาลีฮาลีปาลีปาลี ฮาลีปาลาเลียวเลียวเพิ่นเพิ่นโอซีคู อะ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีละ อะไรกันเนี่ย ความหมายพวกนี้มันคืออะไรกันไม่เห็นเข้าใจเลย เอาล่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปฝึกฝนซะ ไป ถ้าหากไม่มีอะไรให้ใช้ก็ไม่ต้องมารบกวนข้า นี่มัน นี่ เจ้าได้ยินแล้วเข้าใจไหมพี่จางเทีย ได้ยินเป็น ฮาหลีว่าหลีอะ ตอนนี้พวกเราต้องทำยังไงต่อดีอะ ข้าว่าจะถามเจ้าอยู่เลย นี่พวกเจ้าทั้งสองคนน่ะ ข้ามองดูแล้วดูเหมือนเจ้ากำลังมึนงงอย่างนั้นหรือ ทำอะไรอยู่ล่ะ ศิษย์พี่จางวินพวกเรา ไม่มีอะไรหรอก แค่ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดี ไม่มีงั้นสินะ ก็ดีเลย ท่านผู้อาวุโสม่อบอกกับพวกเราว่า หากพวกเจ้าไม่มีอะไรทำ ก็สามารถไปฝึกฝนวิชาต่างๆ จากศิษย์ที่ลงทะเบียนไปแล้วได้ จะได้มีพื้นฐานไว้ฝึกฝน ว้าว จริงหรือขอรับ ลานฝึก อะ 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 ว้าว ที่นี่น่ะหรือ ลานไว้สำหรับฝึกฝนวิชา เยี่ยมไปเลย ทุกคนกำลังฝึกฝนวิชาหมัดมวยด้วย อะ ยะ พวกหุ่นไม้นี่มัน เอาไว้ฝึกฝนไงเล่า ว้าว หัวใจข้าสูบฉีดอีกครั้งแล้วสินะ เยี่ยมไปเลย แม้ว่าผู้อาวุโสม่อจะไม่ได้สอนพวกเราอะไรมากก็ตาม แต่ตราบใดที่พวกเราช่วยกันฝึกฝนกับทุกคนแบบนี้แล้วก็ พวกเราจะต้องมีพลังที่ร้ายกาจแน่นอน ทุย นี่มันพวกเด็กส่งโอสถไม่ใช่หรือไงนั่น คิก คิก เจ้าเด็กฟันเหยินที่อยู่กับวูเหยียนมาก่อนนี่หว่า มัน ได้ยินว่าพวกเจ้ากว่าจะเข้ามาในที่นี่ไม่ง่ายเลยสินะ แถมยังถูกท่านหมอรับไปเป็นศิษย์ทำโอสถอีกนี่นา น่าสงสารจังเลยนะ ฮ่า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 ศิษย์ลงทะเบียนจางเสี่ยวอ้าว เป็นแค่เด็กที่เรียนวิชาโอสถ คิดจะเรียนพวกนี้ไปจับวัตถุดิบโอสถหรือยังไง เจ้าบัดซบนี่มันน่าชะมัดเลย มันผ่านมาด้วยหรือเนี่ย ใครจะไปคิดว่ามันอยู่ที่นี่ได้ คงไม่ใช่เป็นศิษย์ที่ลงทะเบียนไปแล้วหรอกนะ ทำไมเจ้าบัดซบนี้มาอยู่ที่นี่ได้กันนะ พี่เจียง เจ้าหนูนี่คงไม่กล้าแม้แต่จะพูดจาโอ้อวดอีกแล้วกระมังขอรับ นั่นสินะ ข้าเป็นถึงใคร มันจะกล้าลงมือกับข้าอีกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงแม้ว่าจะโกรธ แต่ก็อย่างที่มันพูด ข้าในตอนนี้แม้แต่ชกต่อยก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ตอนเย็น ศิษย์พี่ หืม ข้ามีคำถามสามารถถามได้ไหมขอรับ ผู้อาวุโสหมอมีสถานะไหนกันแน่ในสำนักแห่งนี้น่ะขอรับ ท่านช่วยพูดความจริงมาด้วย ข้ารู้สึกได้ว่าการจะเข้าไปยังฝ่ายในได้จำเป็นต้องเรียนรู้อีกมากมายนัก แต่ตอนนี้ผู้อาวุโสหมอกลับทำให้ข้ารู้สึกว่าพวกเราจะไปไม่ถึงฝันแล้วน่ะขอรับ
เจ้าปากเหม็น มีของดีอยู่กับตัว ไม่รู้จักฉลาดเอาเสียเลย
เอ๊ะ
เจ้ารู้หรือเปล่า ท่านหมอหมอน่ะ เป็นที่เคารพของท่านเจ้าสำนักนะ ให้ความสำคัญมากแค่ไหน ท่านผู้อาวุโสหมอน่ะ ไม่ได้เป็นศิษย์ของสำนักอัตตทมิฬหรอกนะ ท่านประมุข
ท่านเจ้าสำนัก
ครั้งหนึ่ง ท่านเจ้าสำนักหวังหลู่ของเราได้ตกหลุมพรางของศัตรูจนได้รับบาดเจ็บหนักหนาสาหัส แต่โชคดีด้วยความบังเอิญได้พบกับชายผู้หนึ่งระหว่างทางมาด้วย
ผู้อาวุโสบุญคุณครั้งนี้ต้องตอบแทนแน่นอนขอรับ
ให้เขากินโอสถตามที่ข้าสั่งเอาไว้ แล้วเจ้าสำนักของพวกเจ้าอาการจะดีขึ้นอย่างช้าๆ ท่านผู้อาวุโสหมอได้มอบโอสถที่ทำด้วยมือของเขา เขารักษาบาดแผลและช่วยชีวิตของเจ้าสำนักไว้ เมื่อท่านเจ้าสำนักรู้เรื่องนี้ก็รู้สึกขอบคุณ ผู้อาวุโสหมออย่างหาที่สุดไม่ได้ และรู้มาภายหลังว่าเขามีวิชายุทธที่เหนือล้ำเรื่องความแก่และอายุ ผู้อาวุโสได้โปรดอยู่ที่นี่ด้วยเถอะขอรับ จึงได้เชิญให้เขาอยู่ที่สำนักแห่งนี้ และได้กลายเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสที่สำคัญต่อสำนักแห่งนี้มาก ที่นี่ยังมีหอวิหกเหิน หอรวมสมบัติ หอพิภพ หอดาบนอก หอร้อยวิชา หอสัตตสมบูรณ์ หอบูชา หอกระบี่โลหิต ภายในก็มีสีฝ่ายหอที่ถูกแบ่งมาด้วย เมื่อครู่นี้เพิ่งเอ่ยออกไป ศิษย์ที่ลงทะเบียนคนอื่นๆ ต่างก็พยายามดิ้นรน พวกเจ้าเองก็พยายามต่างพัฒนาตัวเองเพื่อไปยังศิษย์ฝ่ายในถูกไหม
อะไรกัน
การได้เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสหมอน่ะ เปรียบได้กับยังศิษย์ของเจ้าสำนักเลยล่ะ อย่าไปคิดอิดอ่อนแต่อย่างใดเชียว
ที่แท้ผู้อาวุโสหมอร้ายกาจแบบนี้นี่เอง
เอาล่ะเอาล่ะ ตั้งใจเรียนวิชากับผู้อาวุโสหมอไป พวกเจ้าสองคนต่างก็เป็นคนที่มีวาสนากว่าคนอื่นๆอีกนะ
ข้าต้องพยายามให้มากกว่านี้แล้ว ข้าพยายามรับรองต้องสำเร็จแน่นอน สิ่งที่ท่านหมอหมอพูดมานั้นเป็นคำพูดวิชาที่ฟังดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจ
แต่เขาก็รับรองได้ว่านั่นจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ หลังจากครึ่งปีผ่านไป วิชาการฝึกฝนพวกนี้จะช่วยให้สำเร็จการทดสอบแน่นอน หลังจากวันนั้นต่อมาข้าก็ได้ใช้เวลาที่อยู่ในห้อง คอยฝึกฝนเกี่ยวกับวิชานี้อยู่ตลอด สิ่งที่ท่านหมอหมอพูดมานี้ มันต้องเป็นวิชาอาคมที่ร้ายกาจมากแน่นอน ใช่แล้วข้าจะต้องฝึกฝนมันออกมาให้ดีให้ได้ มาแล้ว รู้สึกราวกับกำลังมีลมปราณกำลังไหลผ่านออกมาแล้ว ลมปราณออกมาแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมจู่ๆถึงได้ผายลมในเวลาแบบนี้กัน อาคมที่ไร้กาจนี้ หรือว่าจะช่วยให้ช่วงท้องการลมปราณผายออกมากันแน่ วันถัดมา ต้องลองอีกรอบ เป็นไปไม่ได้ ลูกศิษย์คนอื่นๆบอกกันว่าหลังจากที่ฝึกฝนลมปราณแล้วจะรู้สึกถึงกระแสความร้อนจากภายใน
ข้าฝึกฝนพลังหยางไปถึงขั้นที่สองแล้วล่ะ เจ้าล่ะ
ข้าแทบไม่ได้รู้สึกถึงความร้อนจากภายในด้วยซ้ำ นี่มันฝึกฝนแบบไหนกันแน่นะ
ข้าน่ะสามารถทำลายต้นไม้ใหญ่ได้ด้วยลิ้นเลยเชียวนะ เจ้าล่ะ
นอกจากกินแล้วปล่อย ข้า ไม่ว่าทำอะไรก็ผลลัพธ์ไม่มีเปลี่ยน
พวกเรากระโดดได้ถึงหนึ่งเจียวแล้วนะ เจ้าล่ะ เจ้าเด็กเก็บโอสถ เจ้ามันยังกับขยะเกินไปแล้วนะ ฮ่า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 
แต่ข้าหานหลี่ผู้นี้ไม่เคยคิดยอมแพ้ต่อโชคชะตา อาย่า ไม่ว่าจะทำลายต้นไม้ใหญ่ด้วยลิ้นหรือปาก ข้าเองก็ต้องทำได้เหมือนกัน แต่ความจริงแล้วข้าเองก็ไม่รู้ว่านี่มันจะได้ผลดีหรือไม่ กระดูกกระเดี่ยวของข้าก็แทบหักหลังจากฝึกฝนตามวิชาที่ท่านหมอหมอเคยสั่งสอนไว้ด้วย ไร้สาระแท้ ยังมีอีกรอบ ไปซะ ไม่แน่ว่าสิ่งที่ข้าคิดมาตั้งแต่แรกอาจจะเข้าใจผิดหมดเลยก็ได้ เพราะความเป็นจริงแล้วข้าก็แค่ ข้าคิดว่าการฝึกฝนหนักๆ สักวันต้องเห็นผลแน่ พวกเขาแต่ละคนต่างก็ฝึกฝนจนสำเร็จไปแล้ว พี่จางเทีย ข้าว่าถ้าหากกลับไปแล้ว ข้าจะตั้งใจใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาให้ดีสักครั้ง หลังจากที่ฝึกฝนมานาน ข้าก็แค่รู้สึกถึงแห่งความเย็นเท่านั้น ไม่แน่ว่าข้าอาจจะไม่เหมาะกับการฝึกฝนเลยก็ได้
ไม่หรอก อย่างน้อยเจ้าก็รู้สึกตัวว่าสบายขึ้นเพราะลมเย็นๆนั้นใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ
เจ้าไม่รู้สึกถึงลมเย็นๆนั้นออกมาเลยหรือ
แค่ลมผายลมเนี่ยนะ มันคืออะไร
ไม่มีเลยนะ ข้าน่ะรู้สึกว่าข้าไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำไป
เฮ้ จริงเหรอ จริงๆเหรอ นี่ข้าแค่สัมผัสได้ถึงลมเย็นๆออกมา ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ พวกเราจะมาแข่งกันแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่ค่อยดี มันไม่ค่อยดี เพียงแต่ว่าเจ้าน่ะร้ายกาจจริงๆนะ ทุกครั้งที่ข้าอยากยอมแพ้ทีไร หันมามองเจ้าที่พยายามอย่างหนัก มันช่วยเป็นแรงผลักดันให้ข้าจริงๆ แฮ่ แฮ่ พวกเราต้องพยายามให้ได้นะ เราจะไปด้วยกัน เข้าเป็นศิษย์ฝ่ายใน ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตด้วยกันเถอะ
พี่จางเทีย ได้เลย ข้าจะฝึกฝนอีกสัก100 รอบไปเลย เจ๋ง ฮ่าฮ่าก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 4 ฝึกแสนทรหดฮานหลี่และจางเถี่ยจะทำสำเร็จหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปกันเลยค่ะ ถ้าชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ